ชีวิต
มาไหว้พระ
เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
จะนำพาความสำเร็จโชคลาภและความร่มเย็นมาสู่ชีวิต
ท้าวเวสสุวรรณ
ส่งเสริมผิวพรรณออร่าความเมตตาและความรุ่งเรือง สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญกองละห้าร้อยบาท หากร่วมทำบุญสองกองขึ้นไปจะได้รับผ้ายันหนึ่งผืนเป็นที่ระลึก หรือสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังสามารถร่วมทำบุญ สีผ้าประจำวันเกิด โดยเขียนชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิด ลงไปในสีผ้าประจำวัน ผืนละห้าสิบบาท เพื่อนำไปแขวนไว้ด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณ อานิสงส์จากการทำบุญนี้ จะช่วยส่งเสริมปัญญาเสริมบารมีส่งผลดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คลี่คลายอุปสรรคเสริมโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าในชีวิต สามารถร่วมทำบุญได้ที่เจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆภายในวัดครับ สวัสดีครับ พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาสักการะขอพร จากหลวงพ่อพระเจ้า ณ วัดพระธาตุดอยคำ การขอพรนั้นทำได้แค่ว่า เมื่อมาครั้งแรกไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ เพียงจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเล่าความตั้งใจ ให้หลวงพ่อท่านฟังอย่างชัดเจน หลังจากนั้นกล่าวคืออธิษฐานว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
มาขอพร
ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง
หลวงพ่อท่าน
ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ
วัดพระธาตุดอยคำ
แล้วกล่าวว่า ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จได้โดยด่วน หากข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว จะนำดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปมาถวาย
คนเยอะมาก
หรือหากต้องการกำหนดจำนวนพวง
เริ่มมากัน
ก็สามารถบอกกับหลวงพ่อได้เลยตามกำลังศรัทธา เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ ให้นำดอกมะลิมาแก้บนโดยจุดธูปสามดอกแล้วกล่าวว่า ดอกมะลิ
โอเค
ขอหลวงพ่อเมตตา หากนั้นตามสั่ง แล้วนำดอกมะลิไปวาง
คนเยอะมาก
ท่านมีความปรารถนา
ขอพร
ก็สามารถ ขอพรกับหลวงพ่อได้
พ่อท่าน
ท่านอยากสักการะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ น่าจะ โดยใช้ธูปเก้าดอก สำหรับท่านที่มีดวงไม่ธรรมดา ต้องการถวายสิ่งของ สามารถนำน้ำ